ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผม Xero 10 ไก่เช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมก็จะพูดถึง 10 อันดับตัวละครเก่าที่ยังเก่งอยู่ในปัจจุบันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหากันก็เช่นเคยนะครับ คลิปนี้เกิดมาจากประสบการณ์ และความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น ดังนั้นถ้ามันไม่ถูกใจใครผมก็ขออภัยด้วยนะครับ และในเมื่อเข้าใจตรงกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับว่า 10 อันดับตัวละครเก่าที่ยังเก่งอยู่ในปัจจุบันเนี่ยจะมีใครกันบ้าง อันดับที่ 10 โนเอลครับ โนเอลก็จะเป็นตัวละครสี่ดาวธาตุหินใช้ดาบใหญ่เป็นอาวุธ ซึ่งสำหรับจุดเด่นของตัวละครตัวนี้เนี่ยก็คือการมีประโยชน์ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการทำ damage การสร้างโล่ และการ heal แต่ถึงแม้ว่าโนเอลจะยังเก่งพอที่จะมาติดในคลิปนี้ได้ โนเอลก็ไม่สามารถมีอันดับสูงไปมากกว่านี้ได้ครับ โดยสาเหตุหลักๆเนี่ยก็จะมีอยู่ 2 อย่าง อย่างแรกก็คือด้วยความที่โนเอลเป็นตัวละครธาตุหิน และในปัจจุบันเกมก็เน้นขายปฏิกิริยาธาตุเป็นหลักทำให้โนเอลอาจจะไม่ได้เหมาะกับ gameplay ในปัจจุบันมากนัก และอย่างที่ 2 ก็คือโนเอลนั้นเป็นตัวละครที่ต้องพึ่งทีมเอามากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการฟื้นพลังงานหรือการ buff ทำให้ถ้าเราจะปั้นตัวละครนี้มาเล่น มันก็จะเหมือนกับว่าเราถูกบังคับให้ปั้นตัวละครอื่นที่โนเอลจะไม่ต้องมีในทีมไปด้วย ซึ่งบางตัวในทีมของโนเอลเนี่ยก็มีทีมให้เล่นน้อยมาก มันเลยอาจจะไม่ค่อยคุ้มกับการปั้นเท่าไหร่ครับ อันดับที่ 9 จงลี่ครับ จงลี่ก็จะเป็นตัวละคร 5 ดาวธาตุหิน ถือหอก มีจุดเด่นที่การสร้างโล่ และการลดต้านทานธาตุครับ ตัวละครตัวนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นหนึ่งในตัวละคร 5 ดาวยุคแรกเริ่มไม่กี่ตัวนะครับที่ยังคงเก่งมาจนถึงปัจจุบัน และถึงแม้จะเป็นธาตุหินก็จริง แต่ด้วยความที่การลดต้านทาน 20% ของปู่มันลดได้ทุกธาตุรวมไปถึงกายภาพทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยสามารถไปได้หลายทีมมากๆ ถึงแม้จะเป็นธาตุหินก็ตามครับ ส่วนในด้านของโล่เนี่ยก็ถูกผู้เล่นหลายคนเรียกว่าเป็นโล่ที่ดีที่สุดในเกม เพราะด้วยความที่มันหนาและคงอยู่นานพอที่จะกดรีโล่ทันครับ แต่ด้วยความที่ว่ายุคทองของโล่มันผ่านพ้นไปแล้ว ก็เลยทำให้ปู่เนี่ยไม่สามารถขึ้นไปอันดับสูงกว่านี้ได้ครับ อันดับที่ 8 ซูโครสครับ ซูโครสก็จะเป็นตัวละคร4ดาวธาตุลม ถือสื่อเวท มีจุดเด่นที่การรวบกับการลดต้านทานธาตุที่ทำการกระจายด้วย artifact สีลมครับ ตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ถูกผู้เล่นหลายคนเรียกว่าคาซึฮะ4ดาว เพราะความสามารถหลักๆของตัวละคร 2 ตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างคล้ายกัน แต่เหตุผลที่อันดับของตัวละครนี้ได้แค่อันดับที่ 8 เนี่ยก็เป็นเพราะว่าในบางครั้ง ulti ของน้องมันดูดธาตุไม่ติดทำให้ในบาง rotation damage ของเราอาจจะ drop ลงไปเยอะครับ อันดับที่ 7 โมนาครับ โมนาก็จะเป็นตัวละคร 5 ดาวธาตุน้ำ ถือสื่อเวท มีจุดเด่นในการ buff damage ตัวละครตัวนี้เนี่ยผมสามารถพูดได้เลยครับว่าเป็นตัวตึง showcase เพราะในหมวดหมู่ของคลิป showcase ที่ผมเจอมาประมาณ 70%มักจะมีน้องโมนาอยู่ในทีม ซึ่งผมก็ไม่แปลกใจเลย เพราะด้วยความที่การ buff damage ของน้องมันค่อนข้างดี มันเลยทำให้ผู้เล่นสาย showcase ชอบใช้ตัวละครตัวนี้กัน แต่ถ้าเป็นในคอนเทนต์ end game เราก็ยังคงเอาน้องไปเล่นได้นะครับ แค่ในบางรอบมันอาจจะไม่เอื้อให้ใช้น้อง อันดับที่ 6 จีนครับ จีนก็จะเป็นตัวละคร 5 ดาวธาตุลม ถือดาบเล็ก มีจุดเด่นที่การ heal ครับ โดยสำหรับจีนเนี่ยก็สามารถเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในตัวละคร healer ที่ดีที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะด้วยความที่การ heal ของตัวละครตัวนี้มันเป็นการ heal แบบหมู่ มันเลยทำให้จีนจัดได้ว่าเป็น healer ตัวท็อป และยิ่งด้วยการมาของฟูรินะ มันก็ยังทำให้ความสามารถในการ heal หมู่ของจีนโดดเด่นขึ้นไปอีกครับ อันดับที่ 5 เซียงหลิงครับ เซียงหลิงก็เป็นตัวละคร4ดาวธาตุไฟ ถือหอก มีจุดเด่นที่การสร้างความเสียหายไฟแบบหมู่จากนอกสนามที่รุนแรงครับ ตัวละครตัวนี้ในสายตาของผมเนี่ยน้องคือตัวละครแจกฟรีที่ดีที่สุด เพราะความเสียหายที่น้องสร้างได้เนี่ยมันถือว่าไม่ธรรมดาเลย ซึ่งจุดอ่อนของน้องเนี่ยก็มีแค่ 2 อย่างเท่านั้น 1 ก็คือ skill ธาตุของน้องมันใช้งานจริงแทบไม่ได้ และ 2 ก็คือด้วยความที่ skill ธาตุของน้องมันใช้งานจริงแทบไม่ได้ มันเลยทำให้น้องมีปัญหาเรื่องการฟื้นฟูพลังงานครับ แต่กลับกันเนี่ยถ้าเราแก้ปัญหาเรื่องการฟื้นฟูพลังงานให้น้องได้ น้องก็จะกลายเป็นตัวละครที่เก่งมากๆเลยครับ อันดับที่ 4 ฟิชครับ ฟิชก็จะเป็นตัวละคร4ดาวธาตุไฟฟ้า ถือธนู มีจุดเด่นที่การสร้างความเสียหายไฟฟ้าจากนอกสนามครับ ซึ่งผมบอกเลยครับว่านอกจากความเสียหายของตัวละครตัวนี้จะแรงและต่อเนื่องแล้ว ตัวละครตัวนี้เนี่ยยังเป็นตัวละครที่วิธีการเล่นไม่ซับซ้อนและเข้าใจง่ายทำให้เหมาะกับคนเล่นไม่เก่งมากๆ เพราะแค่คุณเอาตัวละครตัวนี้มากด skill ธาตุหรือ ulti แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ อันดับที่ 3 ซิงชิวครับ ซิงชิวก็จะเป็นตัวละคร4ดาวธาตุน้ำ ถือดาบเล็ก มีจุดเด่นที่การสร้างความเสียหายและการแปะน้ำจากนอกสนามครับสำหรับนายน้อยซิงชิวเนี่ยก็จัดว่าเป็นตัวละครที่หลายๆทีมต้องการตัวมากเลยครับ และถึงแม้ทางเกมจะเพิ่มตัวละครที่มีความสามารถคล้ายกันอย่างเย่หลานเข้ามา ความต้องการนายน้อยของหลายๆทีมเนี่ยก็ไม่ได้ลดลงเลยครับหนำซ้ำมันยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะธาตุน้ำนั้นเป็นรากฐานของปฏิกิริยาธาตุแทบทุกประเภท และนายน้อยเนี่ยก็เป็นตัวละครที่แปะน้ำเก่ง มันก็เลยทำให้นายน้อยสามารถขึ้นมาได้ถึงอันดับที่ 3 ครับ อันดับที่ 2 คาซึฮะครับ คาซึฮะก็จะเป็นตัวละคร 5 ดาวธาตุลม ถือดาบเล็ก มีจุดเด่นที่การรวบ การลดต้านทานธาตุ และการ buff โบนัสธาตุครับสำหรับตัวละครตัวนี้เนี่ยผมก็ได้พูดเกริ่นไว้แล้ว ในตอนที่ผมพูดถึงซูโครส ซึ่งเหตุผลที่ตัวละครตัวนี้มาไกลถึงอันดับที่ 2 เนี่ย หลักๆ ก็มาจากความสามารถในการรวบที่ใช้ง่าย และความสามารถในการ buff โบนัสธาตุได้สูงสุด 40%นั่นแหละครับ ส่วนการลดต้านทานธาตุเนี่ยมันมาจาก artifact 4ลม ซึ่งถ้าเอามาใส่กับคาซุฮะเนี่ยมันจะทำให้คาซุฮะนั้นสามารถทำได้ทั้งการ buff โบนัสธาตุและการลดต้านทานธาตุครับ และด้วยจุดเด่นทั้งหมดนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้คาซึฮะนั้นมาไกลถึงอันดับที่ 2 ครับ อันดับที่ 1 เบนเน็ตครับ เบนเน็ตก็เป็นตัวละคร4ดาวธาตุไฟ ถือดาบเล็ก มีจุดเด่นที่การ buff และการ heal ครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยจัดว่าเป็น support ในดวงใจใครหลาย ๆ คนเลยนะครับ เพราะด้วยความที่เบนเน็ตนั้นมีทั้ง buff ทั้ง heal ทำให้การปั้นตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้เราได้รับทั้งตัว heal และก็ตัว buff ซึ่งนอกจากความสามารถในการ heal ของตัวละครตัวนี้จะค่อนข้างดีแล้ว ความสามารถในการ buff เองก็ buff แรงเอามากๆ มันเลยไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมผู้เล่นหลายคนถึงชอบตัวละครตัวนี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาคลิปวิดีโอในวันนี้ และผมก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับที่รับชมและรับฟังมาถึงตอนนี้ ถ้าคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับสิ่งที่ผมนำมาพูด ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยครับ และถ้าคุณผู้ชมชอบวิดีโอของผมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ